สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมพามาเข้าป่า อีกแล้วพามาหาเห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงก เห็ดน้ำหมากเห็ดไข่เนาะ
จ้า
เจอเห็ดอะไรเอาหมดเลยพี่น้อง
จะออกบองเนาะพี่เนาะบ่าวต้อมเนาะ
ครับ
มาลุ้นกันจ้ะว่าสาวลุงกับบ่าวต้อมสิมานบ่
อันนี้บ่าวต้อมเจอแล้วนี่
เห็ดหยังบ่าวต้อม
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง ดอกสวยๆ เก็บเลยเนาะเดี๋ยวลงเนาะ
จ้าเก็บเลย
ดอกสวยๆเลยพี่น้อง
ได้เฮาขี่รถผ่านมาเมื่อกี้เนาะ
ครับ
เห็นเห็ดโคนดอกเดียว
ขี่รถมาจะเข้าป่า
หน้ารอบหน้าน่าจะออกอีกเนาะบ่าวต้อมเนาะ
รอบหน้าจะออกเห็นดอกเดียว
เห็นดอกเดียวเขาโล
เลยให้สาวลุงลงไปเก็บมาเมื่อกี้นี้
ไปเก็บต่อเฮา
ให้ต่อพี่น้อง
บ่าวต้อมไปห้องมา
เจอแล้ว
เจอแล้วจ้ะเห็ดไข่เนาะบ่าวต้อมเนาะ
เห็ดไข่หน้ามันหน้าแรง
จะเห็ดไข่หน้าแรงจังซี่ละจ้ะพี่น้อง
จะแข็งอยู่พี่น้อง
เอาเลยบ่าวต้อม
นี่ได้มาเตาเลยเห็ดน้ำหมากพี่น้อง
เห็ดน้ำหมากบ่
เห็ดน้ำหมาก
จักดอกเห็ดน้ำหมากเจ้า
นี่ตัวนั้นดอกนึงดอกเล็กสองดอก
ดอกน้อยพี่น้อง
นู่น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 ข้างต้นไม้
ยังบ่บ่าวต้อม
ข้างต้นไม้นู่นนี่อีกดอกนึงเห็ดน้ำหมากดอกสวยๆเลย เห็นไหมเห็นไหม
เห็นอยู่เราลงเก็บแล้วนี่
เก็บเลย
เก็บมาต้อมมานี่ นี่ดอกน้อยเจ้านี่เด้ ดอกนี้ปะตัดขาเนี่ยโอ้ยตกแล้ว
ไป
โอ้ยนี่แหละนี่เด้
นี่ดอกนี้สวย
เนี่ยดอกงามพี่น้อง
โอ้ยสวยขนาดเลยดอกใหญ่
ไปหาโตะเห็นอยู่เลยพี่น้อง
เห็ดน้ำหมากยังแข็งอยู่เลย
เอาได้อยี่บ่
ได้แข็งปกเลยสาวลุงนี่
บ่ห้องบ้านไว้อยู่จ้ะ
ดอกสวย
เก็บเลยบ่าวต้อมยังแข็งอยู่เนาะเห็นหน้าแรกก็เป็นจังซี่ละ
แข็งอยู่พี่น้อง
ไปเก็บ
ไป
หาต่อจ้ะพี่น้อง
หาเรื่อยๆพี่น้องดินมันเริ่มแห้งเริ่มนั่นแล้วเนาะสาวลุง
จ้ะห้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ยที่ไหน
นี่
นี่เด็ดดอกนี่ก็ได้
เดี๋ยว
เอาดอกนี้ก่อนบ่
เอาดอกนี้ก่อนดอกสวยขนาดเลย เบิ่งดอกพี่น้อง
พอดีแซ่บแล้วเนาะบ่ต้อง
ดูอีกดอกนึงสนุก เอาได้ป่ะไม่รู้ อ๋อเอาได้
แข็งไงมันวะ
แข็งอยู่ทำไม่ได้
นี่ได้เฮ็ดหน้าแรงบ่ต้องไว้เป็นจังซี่แหละ เฮ็ดต่อบ่ต้อง ฮะ เก็บอีกก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยถ่ายให้เบิ่งเนาะ เห็นไหมพี่น้อง จักดอกบ่ต้อง
เห็น
ดอกเดียวเหรอ
ดอกเดียว โอ้ยดอกสวยแข็งปาก
งามเลย เขี่ยมเนาะบ่ต้องเขี่ยอีกมั้ย เอาไหม พี่น้อง ดอกงามขนาดเลย
โอ้โห
ดอกก็ใหญ่นะบ่ต้องเนาะ
ดอกใหญ่รังมุกเลย
เอาได้บ่ฮะ เอาได้เนี่ยเอาบ่ได้ก็ไว้ให้เชื่อ
แข็งอยู่แต่อันนั้นเอาไว้ดีกว่า
ไป เขี่ยหาต่อพี่น้อง หาเร็วๆบ่ต้องสาวลงเห็นแล้ว แต่งามบ่งามพี่น้องเห็นแต่ขาวๆตัวละ อ่ะดิโอ้งามบ่ต้องเอ้ยนี่ดิ <laughs> งามมันอ่ะ มาได้ไหม
โอ้สวยขนาดเลย
แข็งเนาะ บ่ต้อง จะได้บ่ต้อง
นี่
โอ้โหดอกงามขนาดดอก ไปพี่น้อง เอาได้ไหม ดอกเดียวบ่ต้อง
โอ้ไม่ต้องตัดขาเลยไง
งามขนาดเนาะ
งามขนาดเลย
ไป
สวย
จ้ะสวยแข็งนะ เฮ็ดยังบ่ต้อง
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
เก็บทำแม่บัดนี้เดี๋ยวเก็บเลย
นี่ดอก สวย
งามพอดีงามเนาะบ่ต้อง
งามพอดีงาม พอดีกินว่าไงจ้ะ
ไปหาต่อบ่ต้อง เฮ็ดยังบ่ต้อง
เห็ดผึ้ง
เฮ็ดได้
นี่ดิ ใต้ไม้นี่ดิสนุก
โอ้ ยังกินแล้วบ่น่ะเอาได้อยู่บ่ล่ะ นี่แข็งอยู่บ่
แข็งอยู่
ทอยังกินบ่เนาะ ไป
ไปหาต่อ
เนาะ ดอกงามอยู่บ่ งามไหม
งามอยู่พี่น้อง
แข็งอยู่มันปะ
แข็งอยู่
เด้สาวลุงก็เห็นคือกันบ่ต้อม
ใส่
เด้ โอ้ยเน่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้
เอาได้ไหม
บ่เอาบ่ได้เลยเนาะมีแต่ไว้ให้เสื้ออันตัวนี่ โอ้ย ก็เจ้ามาหาก็เจ้ามาทางพี่นี่
ดอกนี้สรุป
ตั้งห้องเลยพี่น้อง
เฮ้ย
แล้วเก่าเขาเอาเนาะบ่ต้อมจักดอก
สามดอกนี่ดอกนึงนี่สอง
นี่พี่น้อง
นู่นนู่นอีกนู่นอีก
ใส่
นู่นนู่นข้างบนนู่น
พูดดิ พี่น้องอาจจะบ่เห็นเนาะเห็นแต่สองดอกนี่ละมั้งเนาะนี่เด้
เดี๋ยวพ่อต้องเก็บดอกล่างก่อนเก็บแล้ว
ที่ไหน
เก็บดอกนี้ก่อน
เสียงตกแข็งเอาได้อยู่บ่ปะต้อม
แข็ง นี่ดิ
นี่ เนาะเบิ่งดูกันนี่
แล้วดอกนี้
ไปทางไหน
อีกสองดอก
ที่ไหน
โอ้ดอกนี้เน่าสรุปว่า
เน่าบ่
เน่านี่ดินี่ดอกนี้แข็ง นี่ดอกนี้แข็ง
เต็งคนหาคนบ่มาพี่บ่เนาะ
น่าจะไม่มา นี่ดอกแข็งอยู่เลย
ทางไหนอีก นี่บ่ รอก่อน นี่เด้บ่ต้อมนี่เด้ดอกนี่
เฮ้ย
เนี่ย โอ้ยเกือบล้ม นี่ดิ
โอ้ต้องไปเห็นนู่นนู่นนู่นกัน
จักดอก
นู่นกัน
โอ้ยเกือบล้มเกือบล้ม
เอาดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อน
ใช่
ดอกนี้ก่อน
ยังงามอยู่บ่
น้ำอยู่แข็ง
นี่
ต้ม <laughs> วางตะกร้าไว้
ที่ไหนนี่บ่โอ้ยเน่าแล้วบ่ต้อม
โอ้เสียดาย นู่นนู่นตายนู่นใต้กองทางเห็นไหม
ใต้กองทางบ่ โอ้ยอยากเราไปจะไปเห็นเนาะใต้กองทาง
มาแล้วมาดูแล้วมาแล้ว
ออกนะข้างถนนเลยเด้พี่น้องเนาะบ่ต้อม
โอ้ดู
เอาบ่เอาได้อยู่บ่นะ
แต่เห็นแข็งอยู่อะ
แข็งบ่แข็งเอาได้อยู่บ่ นี่เลยเห็ดผลบ่ถือพี่น้อง เอาบ่ได้บ่ต้อมถึงน้ำปานนั้นจะเปื่อยแล้ว
ได้แล้ว
บ่จ้ะ
ไปทำเชือก
เชื่อ ไปหาต่อบ่ต้อม บ่ได้บ่ต้อม
ข้างบนจะลง จะลงดูดิเอาได้ป่ะ
ไหน
อันน่ะ นั่นน่ะ นั่นแหละ
โอ้ยจะเอาบ่ได้บ่
ฮะ
แข็งอยู่แต่ว่าหางเหี่ยวเลยแต่ว่า บ้าดอกเอาไว้เสื้อซะ
ได้เนาะ
เดี๋ยวได้
อ่ะจะลง
<laughs> จะดอกดอกเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป เก็บ
อุ้ยดอกคักขนาดเลย แข็งป๊อกพี่น้องเลย
มันแข็งอยู่เนาะ
ครับ
ไป สาวลงเห็นอยู่พี่น้อง จักได้หรือบ่ได้แต่ว่า
โอ้
แข็งอยู่เด้บ่ต้อม
เอาเลย
แต่ก็บ่เอาดอกบ่ได้ถึกน้ำนานจะป่วยโอ้เสียดายบ่ได้มา
สลุก
เมื่อก่อนนะบ่ต้อมไป
โน่น โน่นโน่นสองดอกต่อหน้าเลย เอามา สลุกมาเก็บ
เสียดาย
ให้สลุกไปเก็บเด้
โอ้ยเกือบล้มเกือบล้ม
อ
โอ้พี่น้อง
ให้สลุกยกไปเก็บก่อนพี่น้อง
งามขนาด โอ้ยนี่แหละจะเฮ็ดหน้าแรกเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ งามขนาดเราสลุก
จ้า ยังแข็งอยู่เด้พี่น้องนะ
เก็บมาเลยสลุกเก็บมาเลย ให้สลุกเก็บแน่
ห้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย มีเต้
เป็นจุ่มเลย
ใส่ลงฟ้าไปให้พี่น้อง
เป็นจุ่มเลย
<laughs> จักดอกอันนี้
5 ดอก
หาดอกหม่องเดียวพี่น้องพูดนะ
เป็นจุ่มเลย
โอ้โห
บ่ต้องไม่เคยเห็นแบบนี้
เคยเห็นบ่เจ้า
เอาเลยตัดเลยตัดลูก
ตัดเถอะไหม ตัวหันเด้งเหี่ยวแล้วบ่ต้องเลย
นี่เหี่ยวสองดอก
ตัวนั้นเด้ตัวใหญ่ พี่น้องดอกว่าไงเนาะ ที่ใด เอาได้อยู่บ่ ได้นะเนาะ
ได้อยู่
เนี่ยเห็ดหน้าแรงเป็นจังซี่แล้วบ่ต้อม
เห็นหน้าแรง
แต่ต้นนี้ขนาดจะบ่ได้นี่ เนี่ย
เห็นนี่ ตัด ตัดก่อน เอาไว้มาทำเชื้อเนาะ
จ้าบ่ได้มันบ่
ไม่ได้มัน
ได้ไหม
หน้ามันแรง
ได้ไหมบ่ได้ก็เอาไว้นี่นะ เสียดายเนาะเสียดายเนาะ
จะได้ดิ แข็งปกเลยเถอะลุง
กระยากระยาบ่ต้อมเอาตัวนี้บ่เนี่ย3 ดอกเลยเนาะ เอาได้แค่3 ดอกเสีย5 ดอกพี่น้องเอ้ยคนนะ
โอ้ยดอกนี้สวย
หลังจากขุดเฮ็ดมาเมื่อเช้าเนาะบ่ต้อมเนาะมาอีกหาเฮ็ดนี่ต่อเนาะ
หาเห็ดต่อ
หาอยู่หากินไปจังซี่เลยจ้ะพี่น้อง
หากินไปเรื่อยๆ
เนาะบ่ต้อม งานกับพันงานหมดแล้ว
หมดงานแล้ว
ไปดอกนี้ไป เกือบพอแกงแล้วเนาะบ่ต้อมเนาะ
เกือบพอแกงแล้ว
ไปหาต่อเนาะ
อันนี้เห็ดน้ำหมาก
จ้าดอกเดียวไปหาต่อเฮ็ดน้ำหมาก
เจอแล้วเห็ดน้ำหมากอีกหนึ่งดอก ดอกสวยพี่น้อง
งามแล้วตัวนี้เนาะ ได้หลายได้เนาะไปหาต่อมา กันห้องเลยพี่น้อง เฮ็ดไข่บ่
เห็ดไข่
โอ้ดอกงามมันเลยดอกนี่
จะบ่นละดอกสองดอกพี่น้อง
โอ้ยน้ำเกาะมือแล้ว
เจอบนดอกสองดอก ดอกสวย
ไป หาต่อ
นี่สรุปนี่
เด็ก เห็นไหม
โอ้เสียดายดิ เสียดายแต่แข็งอยู่เลย เอาไหม
เอาเลย
แต่เป็น
ไปไหนอะ
สวยไหม แข็งอยู่เอาไหมสรุป
จะเอาก็เอาบ่เอากระทิม
เนี่ย
เห็นแล้วพี่น้อง
สวย อันนี้เน่าแล้ว
เน่าแล้วเนาะ
นี่สวย
หาต่อหาต่อ อะไรความทำเองพี่น้อง
นี่เห็ดไข่ล้วนๆวันนี้
นี่แข็งอยู่บ่
แข็งโป๊ก แข็งโป๊กพี่น้อง
เสียดายนะเนาะ
เห็ดหน้าแล้ง
เป็นจังซี่แหละ เขียงเนาะบ่ต้อม นี่บ่
นี่นี่นี่
ดอก
โอ้เสียดายเนาะ
เนี่ย
นู่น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 ลูก นี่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  ดอกนี้ใช้ได้ดอกเนี้ย
นี่แข็งกันบ่ตัวเมื่อกี้เอาบ่ได้บ่บ่ต้อม
เอาไม่ได้ เหี่ยวแล้ว
ไปหาต่อ นี่บ่ จะลงเห็นนี้แล้วพี่น้อง แข็งยังแข็งอยู่ด้วยนะ ไปยังบ่ต้อมห้องยัง นี่ เห็นอีกบ่
เห็นอีกแล้ว
เอา
เห็ดเปิ้งของเขาไปใส่
รี่ขนาดนั้นไหม นี่ขนาดสาวลงก็เห็นคือกันเอาไป
ดอกสวย
เอาได้อยู่ได้ยังแข็งอยู่นะพ่อต้อม
แข็งอยู่
เติมนึงแล้วเนาะ ไปหาต่อเขาก็ได้พี่น้อง ดอกนี่ <laughs> สาวลุงเขี่ยยกนึงเลยจ้ะพี่น้องนะ จดฮักเขี่ยไปเขี่ยมา ดอกว่าไงพุ่น เบิ่ง เขี่ยจนฮักเมื่อกี้เนี่ย ไปหาต่อพี่น้อง มีได้บ่ต้อม แค่พี่สั่ง โอ้ยเกือบคนล้มมึงนะ จักดอก
นี่ดอกแล้วก็ดูที่ตะกร้าหมอต้มวางไว้
นี่เด็กสาวลงก็ได้คือกันนี่ดอก งามขนาดเลยเขี่ยจนหัวเขี่ยจนอันขาปิด
เขี่ยขาปิดนะ ไปเอาอีกดอกนึงฝั่งนู้น
ท่านี้บ่แม่นเฮ็ดบ่บ่ต้อมนั่นน่ะ แม่นบ่ ที่ไหน
นี่สองลูกนี่
ดอกเดียวบ่
ดอกเดียว
ดอกเดียวเอาได้ไหมตัดเอาได้ไหม
อึ๊บนี่ดอกสวย
งามเลยดอกนี่เห็นไหม เดี๋ยว ได้ถ่ายเลยจ้ะพี่น้องได้พออยู่พอกินเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ
เอ้ยไปหาอีกก่อน เห็ดน้ำหมากพี่น้อง เห็ดบ่ต้อม
นี่เด้ถ่ายรูป
เอาได้ไหม
เอาขี้ดินออกก่อน
งามไหมเนาะ
มีดอกเล็กอยู่นู่นดอกนึง
ดอกน้อยพอบ่
ไม่เอาเลย
นี่จะลงไปเห็นคือกันบ่ต้อมนี่เด้ บ่ต้อม เด้เด้เด้ เอาได้อยู่นะโอ้ยเอาได้อยู่นะว่าซั่น
เก็บมาเลยสลูก
มันแข็งอยู่แต่ว่าซีกนึงมันกินแล้วบ่ต้อมไม่เฮ็ดเสื้อ มาดอกจ้ะนี่ดิ ดอกนี่ก็ได้ นี่ เอาบ่
เอาเลย
โอ้ย
ไม่ได้เหรอ
ยังแข็งอยู่แต่ว่ามันกินซีกนึงเลยอย่างวันนะเหมือนกันพี่น้องสองดอก ไปหาต่อบ่ต้องมีอีกบ่
นี่ไงสลูก
เฮ็ดน้ำหมากบ่
เป็นน้ำหมัก ดอกเดียว
เดี๋ยวก็เอาเก็บไปเรื่อยๆก็พอแกงเองละบ่ต้อง
ดอกสวยดีอยู่ ไปต่อ หมอต้อมเห็นตรงนู้นเมื่อกี้แวบ
ไป เอาได้อย่าบอก
ๆโอ้นั่นแหละเน่าแล้ว
เน่าแล้วบ่
เน่าแล้วเอาดอกนี้เอาดอกนี้ เอาดอกน้อยนี่ เอา ดอกเล็ก ตัดตีนกัน นี่ ไปหาต่อ
ไป
ไก่
หาต่ออีกจักหน่อยก็น้องบ่ต้อมนี่ก็พอแกงแล้วจ้ะก็หาอีกก่อน เดี๋ยวติ
ดอกกำลังสวยเลย ดอกก็เป็นงี้แต่ว่า
เขี่ยสงสัยก็จะเขี่ยไว้บ้าง
แมน
เขี่ยละดนนะ ยันเสาไข่อะไรเพิ่นมาเขี่ย
โอ้
ว่าอื่นว่าไกลเถาะเนาะบ่ต้อม
ดอกสวย
เห็นบ่
ยังแข็งอยู่
โทษแต่ น่าจะโดนนี่ โดนไม้เขี่ยเพิ่นเนาะ
โดนไม้เขี่ย
ไปค่ะ โอ้งามขนาดเลย <laughs> เดี๋ยวบ่ต้อม เอา
ดอกแข็งอยู่
ไม่แข็งเนาะ
โอ้วันนี้
ไป อย่าลืมกุญแจรถเด้ได้ย่างเด้ เนี่ย เฮ็ดไปสั่ง จักดอก
นี่ดอกนึงนู่นดอกนึง
ดอกมะ
ดอกงามๆเลย นี่
เอาได้บ่
เอาได้เลยมันแข็งอยู่เลย
หน้าเลขเนาะจังซี่เนาะบ่ต้อง ใส่อีกดอกหนึงจ้ะ
นู่นข้างหน้าเลย
เอาได้บ่
แข็ง
มันแข็งอยู่บ่
มันแข็งอยู่เลย ดอกงามขนาดเลยดอกนี้ เด้เอาได้จากได้สาวลง
แข็งอยู่เนาะ
แข็งอยู่
ไปเหี่ยวมันแข็งเยอะเลยวะ ไปหาต่อมาจ้ะ เอา
นี่ดอกสวย
มันแข็งแล้ว ตัวนี้ให้งาม
โอ้ยให้งามตัวนี้
<laughs> ไป เห็นละหมาอีกได้พี่น้อง เอา เนี่ยเห็นหน้าแรงจะเป็นจังซี่แล้วจ้ะน้องบ่ทำยังงามอยู่ยังแข็งอยู่ ไป เดี๋ยวได้หลายแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
หลายขนาดมัน
นี่เห็นละหมาพี่น้อง จะต้องเห็นแล้วมันดอกว่าไง งามขนาดเลย <laughs> เอาแม่บ่ต้อง
สวยขนาดนี้เนาะ
ต้องเขี่ยเบิ่งใกล้ๆกันน่าจะอยู่ใกล้ๆกันก็ยัง
สวย
ไป
มดแดงก็มี
พี่น้องสาวลงก็เห็นอีกแล้วเนี่ย เห็ดน้ำมากโอ้ดอกงามขนาดเลยดอกนี่ บ่ต้อมห้องแล้วพี่น้องเอ้ย หาบ่ต้อมกัน ไปยังบ่ฮอดดิพี่น้อง นี่ก็อีกดอกหนึงอีก สองดอกแล้ว เจ้าเห็นเห็ดหยังบ่ต้อม
ไข่
ต้องหาคนละเจคนละทิศคนละทางเลยพี่น้อง ถ้าไปนำกันก็บ่ได้กินแน่เนาะบ่ต้อมเนาะ ไป ไปบอกบ่ต้อมก่อนพี่น้อง ดอกที่สามพี่น้องสาวลุงเห็นอีกแล้วเนี่ย กำลังสิย่างไปหาบ่ต้อมยังบ่เห็น ยังบ่ฮอดจากเทื่อบ่ต้อม ไปหาบ่ต้อมบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตัดขากันบ่ต้อม ตัดขาก่อน ตัดก่อนเด้ถือดินเนี่ยถือกันวัดนะ เดี๋ยวเพิ่นเห็นเพิ่นห่อพี่น้อง จักจะมีอีกแล้วบ่ต้อม
มันต้องเขี่ยไม่เห็นนะ
ต้องเคลียร์บ่
ตอนลุงถือมาแตกหมดเลย
แตกบ่
ดอกสวย
หาเห็ดโคนบ่ได้ก็เลยแวะมาหาเห็ดนี่เนาะบ่ต้อม ได้ดอกเดียวก็รอเห็ดโคนก็ได้
เห็ดโคนดอกเดียว หาเห็ดไคต่อพี่น้อง
ไปทางใดบัดนี้
ดอกเดียวพอหลอดสะลุง
เห็ดละหมากบ่
เห็ดละหมาก
โอ้ ละหมากก็เอาละบ่ต้อม ละหมากก็เอาคือเก่า หาอยู่หากินเนาะ อย่าไปติเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เดินหา
นี่ ได้หลายเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้
จักเห็ดละหมากเห็ดเผิ่งเนาะบ่าวต้อมเนาะ
มื้อนี้ได้หลายมื้อนี้
ได้หลายเลยดี <laughs> แต่ก็ขี้ให้ก็แข็งเลยล่ะพี่น้อง
แข็ง
จังซี่ล่ะจ้ะเห็ด
หน้า
หน้าแล้งเนาะบ่าวต้อมเนาะ
หน้าแล้ง
สาวลุงบ่ได้เห็นเห็ดเด้อ ดอกเดียวบ่บ่าวต้อม
เห็นดอก บ่าวต้อมยังไม่ทันได้เขี่ยหา
จากมือจากไม้ถือก็ได้ เอา ตัด
เอาก่อน เดี๋ยวค่อยเขี่ยหาใหม่ ดอกสวย แข็งปก
หาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตหาก่อน ฮ้องอีกแล้ว สาวลุงหาเวอะหาเวิ้งแล้วบ่ต้อมเอ้ย นี่นะ
นี่เด้อ
<laughs> สาวลุงบ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย นี่เด้บ่าวต้อมนี่ สาวลุงเห็นแล้วนี่เด้ นี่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 พี่น้อง นี่ สาวลุงก็เห็นคือกันนี่เด้ นั่นน่ะ เดี๋ยวได้ให้บ่าวต้อมเก็บก่อน เอาได้อยู่บ่น่ะ
ขาแข็งปักเลยอะ
แข็งบ่ คิดว่าเอาได้ก็เอาแหละ
โอ้
แต่ว่ามันคือเหลืองเลยอะ
แต่แข็งปักเลยได้ขาได้สาวลุง
โอ้ ยังแข็งเลยพี่น้องเอ้ยนะ เอาไปกิน แกงสู่ลูกสู่เต้ากินบ่าวต้อมไหม นั่นเลยดอกงามไม่ได้ค่ะ <laughs> สาวลุงบ่ได้เห็นเนี่ยค่ะ ถ้าบ่าวต้อมบ่ฮ้องแล้วแล้วซัก บ่เห็นซัก
สวยขนาดเลยดอกนี้
งามเนาะ
เก็บของ เอาของสาวลุงมา
นี่เด้อ
นี่ดิ ของสาวลุง
มันก็เป็นจังซี่ละของสาวลุงนี่ก็เลย <laughs> มันจะแข็งอยู่บ่ต้อม มันจะใครของบ่ต้อมเมื่อกี้นี่อยู่ ใครอยู่ งามอยู่ นี่หยังอะนะ คือตัดออก เป็นได เป็นจังไดคือตัดออกจังซั่น กินได้มันบ่ กินได้แล้วกินบ่ได้ กินบ่ได้ก็ถิ่มนะ
กินได้
หาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ากินบ่ได้ก็เอาไปเฮ็ดเสื้อ เปาะ
นี่ดิ
ดอกเดียวบ่ มองเมื่อกี้นี่สามดอก มองนี่ดอกเดียว
มองนี่ดอกเดียว เอาก่อน โอเค
เขี่ยจนกระเด็นกระดอดเลยพี่น้องเอ้ย ไป เขี่ยต่อไปต่อ ข้างหลังเจ้าเดี๋ยวบ่มีบ่ หางขาวๆ คือขาวๆ นะ อันไหน
ไหน
นั่นเด้ บ่แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่น เออ
ของลูกยังค่อยโป๊ะอยู่เลย
สาวลุงก็คอยแต่จะไปพุ่นได้พี่น้อง บ่าวต้อมก็เห็นอยู่นี่แหละเห็นมองเก้า
ไปอย่างเดียวเลยสาวลุงอะ
ไปบ่เห็นเนาะ เอา เออยังงามอยู่เด้อหั่น
ไม่เอาเสียดายแย่สาวลุง
ใครจะไปเห็นเนาะสาวลุงบ่ได้เห็น ไปหาต่อ <laughs> ห้องอีกแล้ว เอา ไหน
ดอกสวยฮะ
บ่
เอาดอกสวยก่อน
มันมีอีกบ่
ไม่รู้เดี๋ยว
ไม่ได้เห็นนี่
ดอกสวยนู่นตรงนู้นก็มีตรงนู้นมีเน่าบ่สาวลุง
เน่าหมดตัวนี้
เอาดอกเล็ก
ทั้งเห็ดผึ้งพี่น้องเอานะ เอานะ
นี่สาวลุง
เอาได้ไหมเอากัดเอา ใช่ดอกน้อยพี่น้อง ได้อีกบ่เนี่ย
นี่ก็ต้องหาแล้ว
เขี่ยกัน เขี่ยกันด้วยพี่น้องเด้อ เห็นแล้ว นี่ไหน
นี่เด้
โอ้งามขนาดเลย บ่แท้บ่เห็นแน่นอนบ่ต้อมเนาะ เดี๋ยวถอย เก็บมาเลย
สวยเนี่ย
นะพี่น้อง ดอกบ่ใหญ่นะบ่ต้อม
ดอกบักใหญ่
ไปคำบ่ได้ดอกนี่เสียดายเลย
เฮ้จะไปอย่างเดียวเลย
ไปบ่ต้อมพออยู่พอกินแล้วบ่
พออยู่พอกินแล้ว เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว
โอ้ยเป็นดอกเห็ดพี่น้องไตต้นขนาดเลย สาวลงบ่อยากได้เลยดอกนี่ โอ้ยดอกงามๆบ่ต้อมนี่เนี่ยจังสวยน่ะพี่น้อง นี่เราจะเฮ็ดหนาแรงเป็นซีเนาะบ่ต้อมเนาะเป็นอย่างมากัดไปพออยู่พอกินแล้วบ่ต้อม
ไปวันนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยพามาหาใหม่เนาะ
จ้า
ชมคลิปหน้าพี่น้อง
จ้า